เรือสินค้าแมทธิวเป็นเรือสินค้าเทกองขนาดใหญ่สัญชาติปานามา รับส่งสินค้าเส้นทางจากโคลอสซอลเพื่อจะไปเซราลีโอน เที่ยวนั้นกัปตันได้รับภารกิจพิเศษจากดูไบให้ไปส่งโค้ก2ตันที่ไอร์แลนด์ ตามแผนที่วางไว้ก่อนเข้าช่องแคบอังกฤษ จะมีเรือประมงชื่อคาสเซิลมอร์มารับของ ให้ไปหยุดเครื่องรอและแจ้งโค้สการ์ดว่าเรือเครื่องเสีย เรือคาสเซิลมอร์จะเข้ามารับที่จุดรับของในคืนวันอาทิตย์ แต่เกิดผิดแผนขณะออกมารับของเรือคาสเซิลมอร์เผชิญคลื่นลมแรง วิ่งเข้าไปติดคลื่นทำให้เรือแมทธิวต้องเปลี่ยนแผน เอาโค้กทั้งหมดใส่เรือช่วยชีวิตแทน แล้ววิ่งไปใกล้ๆชายฝั่งเป็นจุดนัดพบใหม่ ระหว่างที่เรือกำลังแล่นไปจุดนัดหมายใหม่ เรือรบวิลเลียมบัตเลอร์พร้อมปปสดักซุ่มอยู่แล้ว ได้รับข่าวมาจากเรือคาสเซิลมอร์ที่ติดคลื่นเรือรบออกมาตามไล่ล่า แล้วบังคับให้เรือแมทธิวหยุดเครื่อง ยังไงเรือแมทธิวก็ไม่ยอม เรือรบวิทยุสั่งให้เรือแมทธิวเข้าไปเทียบที่ท่าคอกประเทศไอร์แลนด์กัปตันก็ยังไม่ยอม ยังไงเรือแมทธิวก็ไม่ยอมหยุดเครื่อง สุดท้ายเรือวิลเลียมบัตเลอร์ยิงปืนขู่2นัด ถึงอย่างนั้นเรือแมทธิวก็ยังไม่ยอมหยุดด้วยขนาดที่เรือใหญ่กว่ามาก เทียบกับเรือรบแล้วลำนิดเดียว ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ทางไอร์แลนด์ได้ส่งหน่วย Army Ranger ของกองทัพบกพร้อมเฮลิคอปเตอร์บุกยึดเรือ และบังคับให้เข้าท่าคอกประเทศไอร์แลนด์จนสำเร็จ ในเรือพบโคเคนทั้งหมด 2.2 ตัน มูลค่า 157 ล้านยูโร ซ่อนอยู่ในเรือช่วยชีวิตกาบขวา จับกัปตันพร้อมลูกเรืออีก 8 คน ติดคุกคนละ 10 ถึง 20 ปี